ไหนอะไหนอะ
ไอ้ทรงเนี้ยพี่ทรงเนี้ยมาให้เราทักพี่
ว่า อ่า
ใช่ทรงนี้ขี่รถมาให้เราทักเฮ้ยไอ้นี่แหละพี่ทรงเนี้ยพี่
อ๋อ เอ้ยไอ้นี่
ครับ ครับ
ไอ้แจ๊ด
<laughs> ไม่ครับ
เฮ้ยทรงนี้ได้พี่นี่ต้องทรงแบบนี้เลย
เอ้ยเอ้ยไอ้ตัวเอ้ย เออเออว่ะไอ้ตัวนี้มันได้เหมือนกันนะ
ต้องทรงนี้ต้องทรงนี้ต้องทรงนี้
เออเออเออ
มีแก๊งอะไรอะ
มีแล้ว
มีแก๊งไหนอะ
แก๊ง VC ครับไม่ใช่สีส้มๆอะครับ
เอซ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับสีส้มวินนะครับ
วินเซนต์
พระ
อี
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ เฮ้ยไอ้หนม
ไปไหนอะลุง
ผมกำลังทำภารกิจฮัลโหลไอ้หนม
ไอ้หนุ่มเสื้อไอ้หนุ่มชุดแดง ครับ
ไม่ผ่านพี่ พอดีผมกำลังหาคนเข้าแก๊งอยู่
ทำไมอะฟังเสียงทำไม ใช่เหรอ
ใช่
ไปเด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 ช่วยหา ผมเป็นแมวมองชั้นดีเลยอะลุง
หนึ่งเลยพี่เอกลักษณ์ของเสียงต้องไม่เหมือนชาวบ้าน
ว่า อ่ะฮะ โอเคงาบลุง ได้ไหม
ไม่ใช่ feel นั้นพี่แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองต้องไม่เต็ม
โอเค ไม่เต็มใช่ไหมลุง
ใช่ดูปัญญาอ่อนนิดนึงพี่
ดูปัญญาอ่อนนิดนึงได้แล้วจุดที่เราไปหานี่คือยังไงลุง
ใช่ ก็ต้องแบบเจอคุยกันปกติอะพี่คุยดูเสียงดูนู่นดูนี่อะว่าแบบยังไงอะ
เรา ไปหากิน อ่าได้ได้เดี๋ยวผมลองช่วยคุยดู เพชรไอ้ตมอ่ะนะไปหาเพชรกันใช่ไหม
แต่ไม่ใช่โง่เหมือนไอ้จุกนะพี่เราต้องแยกให้ออก
โอ้โหโอ้โห ไอ้จุกไม่โง่แล้วลุง
โง่
ใช่หรอมันก็พอเล่นได้อยู่หรือเปล่า
ใช่ ตอนนี้ผมมีเล็งอยู่ใครวะแป๊บนึงนะ อืม อยากได้คนพูดเยอะ
เล็งใครไว้ครับเล็งใครไว้ครับลุง
ๆตอนนี้ไม่มีเลยอ่ะหรือหัวสมองไปหมดแล้วอ่ะพี่
อ๋อเริ่มใหม่เลยใช่ไหมครับลุง
ใช่
ได้ได้ไปเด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 เริ่มจากไหนเดีย
เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาทำงานก่อนพี่
ได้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 ทำงานอะไรลุง
จูรถ พอดีมีเขาเรียกให้ไปจูรถให้ใช่
มีลูกค้ามาใช่ไหมล่ะ โอเคโอเคได้ครับไปเดไปเด แก๊งไหนเนี่ย
เลลิเปอร์
เดลิฟโอเค มาจูนแล้วครับ คนไหนจูนรถกับลุงครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
จูรถ
เอ่อ จะโทรตามให้ครับรอแป๊บหนึ่ง
มาอยู่แก๊งอะไรน่ะ
อยู่เลสครับ
มีอาวุธยังอ่ะ
มีเหรอครับ
อยู่กูปะ
โอ้ ไม่ดีกว่าครับ
กูเริ่มถูกโฉลกกับมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
ไหนมึงลงมาคุยข้างล่างดิ
ไม่ไม่ไม่
ไหนขนาดไหนอ่ะ
รอแป๊บนึงนะครับลุงเดี๋ยวรอคนถือรถกำลังมาครับ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
ครับเดี๋ยวครับ
ไม่อยู่กูเหรอ
ไม่ครับไม่ครับไม่
อืม ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมึง
ไม่อ่ะ
ผมว่าผม
กลัวอะไร
ไม่รู้ว่าผมอยู่กับครอบครัวดีกว่าครับ
อยู่ใครนะ
ลุงพูดว่าไงนะ
สบายใจกว่า อยู่กับครอบครัวครับครอบครัว
เอามึงไม่อยากได้ครอบครัวใหม่เหรอไอ้หนม
เอา เอาที่ไปอะไรครับ
ไม่
ที่นี่ไม่ใช่ครอบครัวไง
ไม่ใช่ครับ
มึงกำลังจะบอกว่า JK ไม่ใช่ครอบครัวงั้นเหรอ
โอ้ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าผมอยู่กับครอบครัวผมสบายใจกว่า
งั้นกูกระทืบครอบครัวมึงได้ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ผมก็เห็นครอบครัวผม เจ็บไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
เอาดี
ใช่
อ้าว
งั้นกูแทงคนในครอบครัวมึงได้ป่ะแล้วมึงจะสวนกูป่ะ
ครับ
อืม
ก็ผมรักผมก็ต้องสวนหรือเปล่าครับ
ครับผมรถมาแล้วครับ
ถูกไหม
งั้นโชว์เลยแล้วกันนะ
อุ้ยอุ้ยอย่าครับอย่าผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่นครับผมล้อเล่น
ไหนแล้วครอบครัวมึงมีกี่คน
อุ้ย
เอาไง
ครอบครัวมีกี่คน
ไม่เอาครับไม่เอา
ไหนมึงบอกจะปกป้องไม่ใช่เหรอครอบครัวมึงเนี่ย
มันไม่ใช่ตอนนี้ครับตอนที่ปกป้องไม่ได้ครับแต่
คันนี้ครับลุงคันนี้ครับลุงคันนี้ครับลุง
กักจุดนะกักจุดนะตีตีตี
ตัวผมยังกระเปียกอยู่เลย
แล้วครอบครัวมึงเหรอ
กล่องจุน
ครอบครัวเหรอ
อยู่ในรถเฮีย
ตัวผมตัวแค่นี้เอง
เอาอยู่ได้หน่อย
ลุงครับลุง
ว่าไง
ผมอยากลองไม้กับลุงอ่ะได้ไหม
ถ้ากูแพ้กูกระทืบมึงอ่ะกระทืบแก๊งมึงอ่ะ
อ้าว อ่ะ
เอาปะ
แต่
ทำไมนะลุง
โอนแล้วครับลุงโอนแล้วครับลุง
โอเค
อะไรนะครับ
ถ้ากูแพ้กูกระทืบแก๊งมึงอ่ะแต่ถ้ามึงแพ้กูกูจบโลมึงโอเคปะ
จบ
ไปเถอะแล้วเจอกันได้ลาไหม
ลุงไปทำอะไรกับมันอ่ะเมื่อกี้ผมแพ้ไม้มาสองครั้งเลยนะเมื่อกี้เนี้ยมัน
รับเจอกันลาบ จะไปแล้วไม่ไปแล้ว
จบจบโลเลยเหรอ
ตึงมากเลยนะไม้อ่ะลุง
เออเอาปะล่ะ มึงได้ก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะ
เอ้ยขอบคุณนะครับมีคนโทรมาแป๊บนึงนะครับ
หยอกหยอกค่อยดูนะเหี้ยกูสู้ใครไม่ได้หรอก
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจอกันครับเจอกันเจอ
ครับลุงขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ
กัน
เปา
ลุงขอบคุณครับพี่เปาขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับพี่เปาขอบคุณครับลุง
เจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับ อาติกลับวันไหนอะครับลุง
กลับแล้วพี่
อ๋อเขา stream ปะเหรอยังไม่ stream อีก
กำลังกินข้าวอยู่บอกเพิ่งถึง
โอเค แล้วไปทำอะไรต่อหาเพชรต่อเหรอ
ใช่พี่
โอเคโอเคโอเค เลเบลเหรอ
ใช่เลเวลเนี่ยจุดแหล่งรวมเพชรเลยพี่
โอเคได้
พี่มีรู้จักใครบ้างไหมอะแปลกๆอะ
แปลกๆเหรอลุง
ใช่แปลกๆอะ แปลกๆเลยอะ
เอาแบบไม่รวยใช่ปะ
ไม่จำเป็นพี่ไม่จำเป็นต้องมีอะไรอะขอแค่แปลกๆพอ
อืม นี่ไง
อันนี้ไม่แปลกฮัลโหลไอ้หนม
นี่ไง
ว่าไงครับว่า
อันนี้ไม่แปลกพี่ไม่ค่อยแปลกไม่ค่อยแปลก
อันนี้ปกติ
อันนี้ปกติอันนี้
ทำหนึ่งแป๊บนึง
แปลกอะไรครับ
คนปกติ ฮัลโหลไอ้นม ไอ้นม
ครับ
อันนี้ทรงจีบสาวพี่เปา ฮัลโหลไอ้นม
โอเคใช่อันนี้ไม่ได้ ฮัลโหลนม
ครับครับ
อันนี้จีบสาวเหมือนกันพี่
อันนี้ไม่ได้ จีบตามเหมือนกันใช่ใช่ ฮัลโหลนม นม
ฮัลโหล
ฮัล
นม
ฮัลโหล
โหลครับคุยกับผมเหรอ
อันนี้ทรงผู้ใหญ่แล้วพี่ทรงผู้ใหญ่ทรงดูผู้เฒ่าเฒ่าหัวงูพี่
ใช่ โอเคใช่อันนี้ทรงแบบทรงอันนี้ละไม่ได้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 อืม
น่าจะไม่มีผ่านเลยพี่มีทรงเฒ่าหัวงูแล้วก็มีทรงแบบ วัยรุ่น boxing หน่อยๆแต่ต้องไปที่ทำงานพี่
อ่า ทรงเท่าหัวงูโอเค ไอเมลอนอ่ะลุง
เมลอนเหรอ อืม
ห่วงเรื่องจิตใจมันใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
เข้าใจเข้าใจ ผมชอบนะเด็กน่ารักดีนะ มันสอนผมขับรถด้วย
มันน่ารักใช่ใช่มันน่ารักมันน่ารักมันน่ารัก
ใช่ใช่ ไอยูสรุปไอยูไม่อยู่แล้วใช่ป่ะครับ
ใช่พี่
โอเค
ฮัลโหลนมนมนม นม
ครับ
อันนี้ส่งไม่ค่อยได้พี่
ใช่เหรอ
ใช่
ลุงจะไม่คุยกับมันเลยอ่ะ
ไม่ผมดูแค่นี้ผมรู้เลยพี่อย่างไอเด็กตะกี้เนี่ยผ่านพี่ไอเด็กตะกี้เนี่ยผ่าน
ใช่เหรอ อ่าอ่าใช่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 
ใช่ต้องทรงแบบนั้นต้องทรงแบบนั้นพี่จะสัมผัสได้เลยเว้ยถึงแบบ
อ่า
ถึงในตัวมันแปลกๆอ่ะพี่ มันจะมีคำว่าแปลกๆเข้ามา
ในตัวมันแปลก อ่าเรารู้เลยอันดับแรกเลยอะนะ
ใช่ผมจะรู้เพราะใช่ใช่ผมหามาผมจะรู้เลยพี่
อ่าโอเค โอเคโอเค อ่าลองดู ไอ้พวกทำงานเนี่ย
พี่ฟังจากเสียงอ่ะพี่ลองไปดูฟังพี่ว่าใครแปลกๆอ่ะพี่ลองไปดูก็ได้
เอาลงไม่ได้วะ
เออผมลงไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
เออวะ
อะไรนะ
ไอ้มาอุ้มไปหน่อยดิ
เฮ้ยลงไม่ได้ว่ะฮัลโหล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 
เออไอ้ผมลงแล้วผมลงแล้วผมลงแล้วลุงลงได้ปะได้ได้ไม่ได้
ลงได้ลงได้ลงได้ ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้แก๊งโคยิ
อ่าไม่เป็นไร
ฮัลโหลไอ้นม ฮัลโหล
ครับครับผม
อันนี้ทรงวัยรุ่นพี่วัยรุ่นนักจีบสาว
ตรงไอ้นี่หล่อตรงหล่อ
อันนี้แก๊งอะไรโคยิปะ
อันนี้แก๊งอันนี้แก๊ง
ใช่ครับอยู่เลยครับ
อยู่เลส
เอเลสเอเลส
ฮัลโหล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  ฮัลโหล เหมือนไอ้มาร์ตินเลยอะ
ไอ้นี่ทรงเหม่อนี่ทรงเหม่อเอ้ยมาปะวะ ฮัลโหลนม
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ผ่านพี่อันนี้ไม่ผ่าน
เออโอเคโอเค
อ่ะพี่ลองดูของพี่แล้วกันผมจะสอนพี่
ผ่านนะ
ผมจะสอนพี่
เฮ้ย อันนี้มันหล่อไปหน่อยวะลุง
ฮัลโหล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 
ครับไม่ครับไม่
เออ รอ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 พี่รอรอรอส่งจีบสาวพี่ส่งจีบสาว
อันนี้มันหล่อเลยหล่อหล่อ อืมตรง
ผมว่ามันต้องมีพี่มันจะฉุดพี่ขึ้นมาทันทีเลยอ่ะพี่ลองไปดู
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ คุยสักสองประโยคก็ได้ลุงว่ามันอยู่แก๊งไหนอะไรยังไงอะ
อ่ะพี่ลองดู
ฮัลโหลนม นมเว้ย
ส่งเหม่อพี่ส่งเหม่อ
โอเคส่งเหม่อส่งเหม่อฮัลโหลนม นมนม นม โอเคแม่งเหม่อหมดเลยว่ะลุง
เฮียอะไรวะเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้หัวขาวหัวขาวเนี่ย นมนมนม นมนม
ครับพี่
เอ้ย
พี่เปาเริ่มรู้แล้วพี่เปาเริ่มรู้แล้ว พี่เปาเริ่มรู้แล้ว
ครับผม
เฮ้ยลุงลองคุยดิเนี่ย
พี่ลองคุยดูพี่ลองคุยดู
อ้าวอันนี้พี่นี่นาที่เล่นกิจกรรมแล้วอุ้มผมวันนั้นอะ
โอ้
อันนี้มันมีแก๊งเปล่านี่มันมีแก๊ง
อันนี้มันไอ้นี่เลเลเปอร์ใช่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 
เดลิเปอร์ แบบเมื่อกี้เนี่ยพอไปได้พี่พอไปได้ อย่างเมื่อกี้นี่พอไปได้เลยพี่ปะทรงแบบเมื่อกี้เนี่ยพอไปได้พอไปได้อยู่กลาง
ไปดิไปดิไปดิ
ๆตรงเมื่อกี้เนี่ยพอไปได้พี่กลาง
อืม <laughs> ลุงซ้ายอะลุง เอาได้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  นี่เรามาตรงไอ้ล้อหมูอะ
ๆเริ่มใหม่ครับพี่
อืม
เห็นไหมพี่เริ่มสังเกตได้แล้วนะ
5 เดือนแล้วพี่เอ็กซ์สุดหล่อ
รู้รู้รู้ผมรู้สึก แต่ว่ามันยากนะลุงมันหายากมากถ้าลุงจะเอาแบบ
ก็ผมใช้เวลา2 ปีอะพี่ เนี่ยพี่เห็น JK ทั้งหมดปะ
อ่า อ่าเข้าใจ
2 ปีอะพี่ยังไม่ครบ40เลยนะ
อืม แต่แต่ละตัวก็มีแบบ character ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าพี่มาทันพวกยุคเก่าๆพี่จะปัญญาอ่อนมากกว่าเนี้ย เอาตรงเลย
ผมว่าแค่นี้ผมก็หนักแล้วนะ
มันจะมีพวกไอมิงโก้อย่างเงี้ย
ผมว่าผมก็ซึมซับมาเยอะแล้วนะลุงผมก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วเนี่ย
ขอตังค์หน่อยพี่พี่ตักอะ ขอตังค์หน่อย ไอ้หนมไอ้หนมไอ้หนม
ว่าไงครับพี่ชายใหญ่
พี่เปาพี่เปา
อ้าว อันนี้รถคันนี้รุ่นอะไรครับผม
ไหนอะไหนอะ
ไอ้ทรงเนี้ยพี่ทรงเนี้ยทรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกทรงนะ มานี่มานี่ ทรงเนี้ยมาให้เราทักพี่
ว่า อ่า
ใช่ทรงนี้ขี่รถมาให้เราทัก
อ๋อ
ใช่เราจะแยกเป็นทรงๆอันนี้ผมรู้ไปพี่
แล้วลุง รู้ได้ไงวะ
รู้พี่ ขี่รถมาให้เราทักทรงเนี้ย
มันมาเติมน้ำมันได้เฉยเปล่าลุง
ใช่ส่งมาให้เราทักไงพี่อาจจะเนียนๆอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมสัมผัสได้จริงๆ
ใช่เหรอ
จริง ผมมาสัมผัส
สัมผัสอีกแล้วเหรอ
เออพี่ผมมี feel นั้นจริงเลย
อันนี้คือมาให้เราทักเลยเหรอเลยไม่ทักแม่งเลยเหรอ
ใช่ส่งมาให้เราทัก ใช
โอเคโอ่เคโอเค ได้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 ลุงได้
เนี่ยเห็นไหมส่งให้มาเราทักเห็นปะ
อีกแล้วเหรอมันแซงเราไปเฉยเลยแล้วลุง
ใช่ พี่ ถือว่าพี่ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องพวกนี้ ผมเนี่ยมีประสบการณ์พี่อย่าเถียงผมเลย
อ่าได้
ผมมารู้ใครมาไม้ไหนอ่ะผมรู้หมด
โอเคลุง อ่าโอเคลุงได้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  ตรงตีอ่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
อ่าอย่างนี้ดีกว่าพี่จะแยกออกอะ บางครั้งอะคนเข้ามาหาพี่เพราะอะไร
อ่าว่า อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
นึกภาพออกปะ อ่า
นึกออกนึกออก
บางครั้งอะพี่ลองสังเกตอ่าง่ายๆอายกตัวอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยเข้ามาหาพี่แบบไหนนู่นนี่นั่นอะพี่จะมีสัมผัสของพี่ออก แต่ตอนเนี้ยผมอะอยู่ระดับแบบ
อ่า
high class อะพี่ผมรู้ทุกสัมผัสอะ
โอ้
6 เดือนแล้วไอแก่
อืมอืม ถ้าพูดอย่างเงี้ยเข้าใจ
เราจะรู้เองพี่เราจะรู้ของเราเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สัมผัสที่หกอะพี่ คือเนตรของผมอะมันเหนือกันเนี่ยใช่เนตรของผมมันเหนือชั้นแล้วพี่
sixth sense เลยเหรอ โอ้
จากกะที่ผมเรียนมาเมื่อ10 ปีที่แล้วอะนะ
อืม เนี่ยเหนือชั้นนี่ไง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 
เนี่ยทรงแบบเนี้ยได้พี่ทรงแบบ ยืนยืนเนี่ย
นี่ทำงานนี่ทำงาน
ผมขอให้พูดทีละคนนะครับถ้าผมเดินไปหาใครทุกคนต้องพูดนะ สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
โอเค ทรงนี้ก็
ว่าไงครับพี่ชาย
ได้อยู่พี่ทรงนี้ได้อยู่ฮัลโหลสวัสดีครับ
อยู่ไป
ไหนไหนตัวไหนตัวไหน
ว่าไงครับพี่
เฮ้ยไอ้นี่ก็ได้พี่ไอ้นี่ได้ไอ้นี่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่เออเออเออ
ฮัลโหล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 
ว่าไงครับว่าไงครับ
ไอ้นี่ไม่ได้พี่หนุ่ม
อันนี้เฉย
ทรงจีบสาวฮัลโหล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 
ๆอ่าอ่า
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ฮัลโหล
ลุงเจอผมไปแล้วครับ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
กูทักมึงว่าอะไรอะ
กูทักมึงว่า
เออทักว่าอะไรครับไม่รู้ครับไม่รู้
ฮัลโหลฮัลโหล
ผมลืม
โลครับครับครับว่าไง
ฮัลโหลหนุ่ม
ไหนยังไม่ได้
เฮ้ยไอ้นี่แหละพี่ทรงเนี้ย
ไอ้นี่ไอ้แจ๊ด
<laughs> ไม่ครับ
เฮ้ยทรงนี้ได้พี่นี่ต้องทรงแบบนี้เลย ต้องทรงนี้ต้องทรงนี้ต้องทรงนี้
เออ
พี่เคถูกใจลุงก็แล้ว
อันเนี้ยทรงให้ทักพี่แต่ได้อยู่ทรงเนี้ย
เข้าใจเอ้ยส่งให้ทักใช่ไหม
ใช่ส่งให้ทัก
ผมชื่อเทเคครับ
มีแก๊งยัง
มีครับ
ไม่มีเหรอ
มี
แก๊งอะไรอ่ะ
มีแก๊งไหนอ่ะ
แก๊ง VC ครับ แก๊งวินอ่ะ
VC พิศาจ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่สีส้มๆอะครับ
เอแซ
ไม่ใช่
วินเซนต์
ไม่ใช่ครับสีส้มวินนะครับ
พระ
VC ครับเป็นแก๊งใหม่ครับแก๊งใหม่
แก๊งใหม่
แก๊งพระ
ใช่ครับยังไม่มีบ้านเลย
ไอพี่ไอเนี่ยทรงเนี้ยได้นะเดี๋ยวพี่ทรงเนี้ยได้เดี๋ยวพี่
ไอ้นี่ได้เหรอ
ไอ้นี่
ไม่ได้ตัวไลเกอร์ตัวไลเกอร์ก็ได้ตัว
ไลเกอร์ได้ไลเกอร์ได้คนนี้ก็ได้พี่คนนี้ก็ได้
เป็นพี่น้อง
ไอ้เนี่ยนะไอ้แก๊งวินเนี่ยนะ
อยู่ไลเกอร์เหรอ
ไม่ผมกับพี่หัวโล้นเนี่ยเป็นพี่น้องกันครับ
ไอ้นี่อยู่วิน
อยู่วิน
วินเหมือนกันครับวินเหมือนกัน
เสียดายจัดฮัลโหลไอ้เนี่ย
ตัวไลเกอร์
ว่าไงพี่
เฮ้ยมึงอ่ะ
เนี่ย
ออกไลเกอร์มาอยู่กูป่ะ
เออ
พี่ออกแล้วปิวเลยพี่ผมอ่ะ
ไวลิสเหรอ
ปิวไร
ใช่พี่ออกแล้วปิวเลยพี่
อ๋อมันออกแล้วมันปิวพี่มันมาไวลิสแก๊ง
ปิวจากโลกเลยพี่เอ้ย
ไว้มึงอยู่ยาวๆเออไว้มึงอยู่ยาวๆแล้วกันนะเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึง
เออ
โอเคครับพี่
แต่กูชอบนะกูชอบตัวมึงนะลุงกูชอบอ่ะ
พี่
ชอบไปดีด้วยพี่ชอบไปดีด้วยชอบไปดีด้วย
ลุงกูชอบในตัวมึงอ่ะใช่ป่ะมึงอยู่นานๆอ่ะ
ไอ้โรสเนี่ยพี่
เดี๋ยวมึงอยากไปอยู่กับพวกกูอ่ะ
ผมพี่เปาจำได้ผมได้ไหมพี่ วัน2 ปีผมเคยไปหาพี่อยู่บนเวทีอะพี่
อ๋อฮะอ๋อจำได้
ที่ได้การ์ดจอพี่
ที่ได้การ์ดจอ
ตัว
ใช่ใช่พี่
ตัวถูกๆอะนะ
ใช่ครับพี่
อ๋อแลกการ์ดจอของผมเนี่ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ส่งมาแล้ว
ไม่หมายถึงมันอยู่ไหนในประเทศวะเนี่ยนะเราต้องเช็คของก่อนว่าได้ของหรือยังพี่
3090ของลุงเหรอ
ที่ได้การ
นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ปะที่ได้การ์ดจออ่ะใช่ปะ
ผมได้2060พี่
อ๋อโอเคโอเคอันนั้นไม่ได้การ์ดจอของพี่เปาถ้าการ์ดจอของลุงก็น่าจะเป็น3090ไม่รู้อยู่เปล่า
ได้พี่
ไอตัวไลเกอร์สวยแล้วก็ไอตัวหัวเนี่ยไอแจ๊สเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไอเนี่ยไอทรงเนี้ยหน้าตบพี่ได้อยู่ทรงนี้ได้แต่ว่ามันอยู่แก๊ง
ไม่อยู่กูป่ะไม่อยู่กูป่ะ
เออ
ไม่มึงสนใจไปอยู่กับพวกกูป่ะ
โอ้ผมออกมันก็ปลดเหมือนกันนะครับ
อ๋อสมทบพี่แต่ต้องหาเพชรในตมใหม่
ไปหาใหม่ไปหาใหม่ไปหาใหม่ลุง
รู้ไหมผมโดนไปเท่าไหร่ผมโดนไป85,000
พวกทำงานอะ
ทั้งหมดนะครับผมโดนไป85,000ที่ผมโอนให้พี่เปาไปอ่ะ ขอบคุณพี่โปด้วยนะครับ10 ซับ
ผมเพิ่งไปดูคลิปมาลุงไปอยู่ไอเหิน TikTok อะไรเนี่ยเหรอ
คลิปอะไรเบ้
อย่างตึงเลยเหรอลุงแล้วที่มันเหินลงสะพานอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ผมไปดูมาผมไปเช็ค
ทำได้ปะทำได้ปะ
ทำได้ก็แย่แล้วเอ้ยทำได้ครั้งหนึ่งทำได้ครั้งหนึ่ง
ไปดูที่ตีลิง อันนั้นผมคิดสดเลยนะพี่ไอเหินลงสะพานอะตอนแรกมันเหินไม่ได้แล้วทีเนี้ยผมมากะจังหวะได้ในมุมที่มันเหินไปพี่แล้วมันลงมันผมคิดว่ามันระยะมันแบบเข้าพอดีพี่ก็เลยเหินไปแล้วมันก็เลยได้
คือมันลอดเหล็กนิดเดียวเองนะลุง
ใช่ใช่
เหล็กก็จบ
มันกะจังหวะเพิ่งกะจังหวะตอนแรกก็พี่มันจะเหินผมเหินไปทางซ้ายแล้วมันไม่ขึ้นสะพานพี่ก็เลยกะจังหวะอีกเหินได้ คนมันเก่งอะพี่มันทำไง
ว่าดีนี่ไงว่าดีนี่ไง
ฮัลโหลไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มแปะแป้งหน้าขาวเนี่ย ฮัลโหล
ไหนวะ
ไอ้หนุ่ม
ไม่ใช่
กำลังไหว้ลิงเนี่ย
นม
ไอ้นม
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้พี่ฮัลโหลไอ้นม
นม
ครับ
หัวขาวอ่ะ
ไอ้อันนี้ทรงไม่ได้พี่ทรงหล่อทรงหล่อสายหล่อสายหล่อ
โอเคโอเคโอเค
หายากพี่ที่จะแม่งจะแบบเจออ่ะเอาอยู่ตรงเลยนะมันหายากมากเลย
ใช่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 
ที่มันแบบจะเจอได้อ่ะ คือมัน คือการหาคนอ่ะพี่มันต้องมาเองว่ะถ้าเราหาแบบเนี้ยแล้วผมหาแบบเนี้ยนะครั้งแรกแค่เจอไอ้โมโหแค่คนเดียวเองพี่ ไอ้โมโหผมก็หาแบบนี้แหละ
เพราะ ไอ้โมโหมันตรงมันได้เลยนะไอ้โมโหอ่ะ
ใช่ใช่
แต่หาเงี้ยยากมันต้องเกี่ยวกับพวกแบบมันต้องมาเองไหมลุงฮัลโหล ฮัลโหลโนม
ครับพี่ ครับพี่
เฮ้ยไอ MKK ป่ะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ทำอะไรนะ
อยู่แก๊งไหนอะ
รอแท็กซี่ครับ
รอทำไมอะ
ผมซื้อกล่องซ่อมไหมครับ
อ่ะขายต่อก็ได้เลขอะไร
499ครับพี่
20,000
โห เลขอะไรครับเลข
หอ
เราเล่น1 4 4 1 4 4 1 4 4
นี่นี่ หอ มึงฮะนี่ฮะนี่ฮะ
ฮะ
กล่องซ่อมอ่ะ
สวัสดีครับ
เออว่าไงบอล
ที่ไหนเมื่อไหร่ตอนไหน
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
เดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูไปหาอยู่ไหน
ลุงอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนกูอยู่ไกลมึงอยู่ไหน
ผมอยู่เลเบลครับลุง
เลเบลไหน
เลเบลล่างครับลุง
เออรอเลย
ได้ครับลุง
เชี่ยบอลมันเซียนเหรอพี่มันอยากเจอเราจัดอะ
ทำไมอ่ะไอบอลอ่ะ บอลมันตึงไม้นะผมแพ้ทางไม้แม่งไอบอลอ่ะ
เซ็ตของรอแล้วมั้งเนี่ย
ใช่หรอ
อืม
ลงไปคุยกับมันดิ อาติก็มาแล้วไง
ยังไม่มาพี่ไอตีอะ
แจ๊กกี้ 9 ฮาร์ดครับ Jackeyy 9ฮาร์ดครับ
ไม่เดี๋ยวอาติก็เข้ามาแล้วไงลุงก็ตีได้เลยไงใช่ปะล่ะ20 ใบตีกระชับมิตรอ่ะ
ได้พี่
เดี๋ยวให้ไอจีเอารถสี่มาไม่ลุงไอจีน่าจะหาเพชรได้อ่ะ
คือจริงๆต้องแบบถ้าจะหาจริงๆนะพี่ต้องแบบเอาคนในแก๊งอะที่รู้จักอะ ผมว่ามันถ้าเราหามันหาไม่เจอหรอกแต่ถ้าคนในแก๊งอ่ะมันผ่านมาหลายอยู่แล้วไงพี่เจอคนใหม่ๆมาเยอะอะ ถ้าเราไปบอกมันได้มึงเจอคนแปลกๆบ้างปะ
เข้าใจ
อย่างเงี้ยมันน่าจะได้อยู่พี่ ตีมาแล้วเหรอต้องโทรอ่ะ
มีครับคำคมหน่อยไม่จำเป็นต้องแพนิคครับเพราะแป้งเย็นตรางูก็
ฮัลโหล
อยู่ใน
ใช้ได้
ฮัลโหลอยู่บ้าน
กำลังไปรอก่อน
ใครอ่ะ
โอเคโอเค
เย่โอเคสหายข้า
ไอบอลเหรอโอเค ฮะ ไอบอลเหรอ
อะไรพี่
โอเค
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
ลุงเราไปคุยกับไอบอลแบบ
ผู้ใหญ่ยักษ์5 เดือน
เป็นสหายปะล่ะ
<laughs>
เอาปะเอาปะ
ผมว่าจะชวนมันไปเล่นอยู่พี่แต่ว่าแม่งไอ้เฮียบอลมันไม่รู้อะพี่
เอาแบบ มันจะเล่น ไอบอลมันจะหลุดเอาดิไอบอลน่ะ
ใช่ผมเลยไม่คือไม่เดี๋ยวเสีย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวผม เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสีย เดี๋ยวเราไปคุยกับไอบอลแบบสไตล์แบบนั้นดีกว่า
เดี๋ยวไปรับสหายก่อนพี่
สหายไหนกะ
สหายตี
เอามาแล้วเหรอ
มาละพี่มาละ
โอเคโอเคโอเค
พี่ต้องไปถามมันอะว่ามันได้ลงอ่างอบนวดบ้างปะ ไปที่นู่นอะ
ไม่ลงหรอกลุงไปกับแฟน
เอาอาจจะแวบไปได้ไงพี่ไอตีอะ พี่ลองไปแซวมันเลย
รถสี่ไปเลยเดี๋ยวรอไอจีด้วยสหายจีด้วย สหายดอนอ่ะ
ได้ได้
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษหายมันก็ไม่มีคนตายหรอกไอ้
คุยกับลุงก่อน
ทีวีบาร์
หนุ่ม มึงชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเป็ดครับ
เป็ดไหน
ครับ
ลงมาดิ
เป็ดเซนครับ
มึงไปมอบตัวกับตำรวจเลยว่ามึงชนกูอะ
ไปมอบที่ไหนครับ
สอนอไง
นอย
บอกเขาว่าอะไรอ่ะ
บอกว่าผมชนครับ
ชนคนแก่ตาย
โอ้โอเคครับ
ถ้ากูไม่เห็นชื่อมึงนะ มึงเจอกันนั่นน่ะ
โอเคครับ
อันนี้ส่งชนให้ทักพี่
ใช่เหรอลุง
ใช่ มันไปแต่งนงแต่งหน้ามาให้แปลกประหลาดแล้วพี่ไอ้ตะกี้เนี่ย
อ๋อคือชนให้ทักเงี้ยเหรอลุง
ใช่ชนให้ทัก
ผมว่ามัน ไม่ใช่เหรอลุงตรงให้ชนให้ทัก
เห็นไหมพี่เริ่มไม่รู้แล้วเนี่ยพี่แบบ
อีกแล้วเหรอ
พี่ไม่เข้าถึงอ่ะ
ใช่เหรอวะ
เออ